ติ๋ม ทีวีพูลเล่าชีวิตในคุกใบเตย 10 วันที่ทุกข์ที่สุดในโลกจนจะบ้า จากที่ทราบกันว่าใบเตยสุธีวันถูกคุมตัวอยู่ในเรือนจำค่ะ คดีแชร์ forex3d ที่ล่าสุดมีรายงานว่าเธอนั้นตัดผมสั้น ซูบผอมและผิวคล้ำ ล่าสุดค่ะติ๋ม ทีวีพูลได้โพสต์คลิปลงใน TikTok ของเธอ โดยได้เผยชีวิตใบเตยที่อยู่ในคุกบอกว่า เมื่อไหร่จะได้ประกันตัว เมื่อไหร่จะได้ออกไป ก็บอกว่าครั้งนี้ไปที่ศาลก็ต้องถูกกักตัวอีก 10 วัน การกักตัวก็คือไม่ได้ไปเจออ้อย แม่ของพิ้งกี้ ถ้าเขาได้เจอกับแม่พิ้งกี้เขาก็จะดีขึ้น เพราะเขารู้จักกับแม่พิ้งกี้นะคะ เหมือนอุ่นใจมีผู้ใหญ่คนหนึ่งคอยปลอบเขา คอยกอดเขา คอยที่จะลูบศีรษะเขา แต่เวลาออกมาจากศาลทุกครั้งแล้วกลับไปที่ราชทัณฑ์เขาจะถูกกักตัว 10 วันเรื่องโควิด ถึงปล่อยให้ไปอยู่ร่วมกับคนอื่น เป็น 10 วันที่เขาทุกข์ที่สุดในโลก เขาบอกอย่างนี้เขาเคยถูกออกมาแบบนี้ เขาออกมาที่ศาลแล้วกลับเข้าไปแบบเนี้ย เขาทุกข์มาก เขาเล่าให้ฟังว่าทุกข์มาก เพราะเหมือนจะบ้าเลย ก็เลยบอกว่าต้องสวดมนต์นั่งสมาธิ มันจะดีขึ้นเอง
จะได้ประกันตัว เมื่อไหร่จะได้ออกไป ก็บอกว่าเนี่ยครั้งนี้เขาออกมาที่ศาลเขาก็จะต้องไปถูกกักตัวอีก10 วัน การกักตัวก็คือไม่ได้ไปเจอกับอ้อยนะคะอ้อยแม่ของพิ้งกี้ ถ้าเขาได้เจอกับแม่พิ้งกี้เขาจะดีขึ้น เพราะว่าเขารู้จักกับแม่พิ้งกี้นะคะเขาก็เหมือนกับอุ่นใจมีผู้ใหญ่คนหนึ่งที่คอยปลอบประโลมเขาคอยกอดเขา นะคะคอยที่จะลูบศีรษะเขาแต่ว่า เวลาที่ออกมาศาลทุกครั้งมันเป็นระเบียบนะคะว่าเวลาออกมาจากศาลเนี่ยเวลากลับเข้าไปที่ราชทัณฑ์เนี่ย10 วันเขาจะถูกกักตัวเรื่องโควิดจนว่าปลอดเชื้อถึงจะปล่อยให้ไปอยู่รวมกับคนอื่น นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย10 วันน่ะจะเป็นวันที่แบบว่าเขาทุกข์ที่สุดในโลกเขาบอกเนี่ยเขาเคยถูกออกมาอย่างเงี้ยเวลาที่จะต้องมาขึ้นศาลนะคะแล้วเขากลับออกไปเขาก็บอกว่าทุกข์มากเขาเล่าให้ฟังว่าทุกข์มากเพราะว่า มันเหมือนจะบ้าเลยอะค่ะว่านั่งคนเดียวก็บอกว่าต้องสวดมนต์นั่งสมาธิแล้วจะไม่บ้ามันจะดีขึ้นเอง